ถึงเวลาแล้วที่เราจะตื่นขึ้นลุกขึ้น เวลาที่โลกมืดมิดต้องการแสงสว่างเราต้องตื่นขึ้นอย่างบูรณาการ เรามาอยู่ที่นี่ในรูปกายนี้ ไม่ใช่เพื่อขายความศักดิ์สิทธิ์ แต่มาเพื่อพบความศักดิ์สิทธิ์ ของเราเอง เป็นประตูเปิดออกจากมาทริปนำพาผู้คนออกจากมาทริกเช่นเดียว กับเรา การที่เราจะมีพลังอำนาจฟื้นคืนตัวเองอันแท้จริง เครื่องมือและรหัส ในการไขประตูก็คือความรัก ก่อนรักสิ่งอื่นต้องรักตัวเองก่อน ก่อนเชื่อมั่นสิ่งอื่นต้องเชื่อมั่นตัวเองก่อน ก่อนปลุกผู้ใดต้องปลุกตัวเองก่อน สิ่งนั้นคือพลังอำนาจของจิตวิญญาณ เราคือพระเจ้าที่อยู่ภายใน เราเยียวยาทุกความบาดเจ็บทุกความติดขัดได้จักรวาลทั้งหมดอยู่ในเรา เมื่อเราเชื่อมั่นตัวเอง จะไม่มีสิ่งใดมาหยุดยั้งจึงก้าวข้ามขีดจำกัด ที่ควบคุมมนุษย์ให้ต่ำต้อย นี่คือการฟื้นคืนความจริงของพระเจ้าที่อยู่ในเรา ที่ซึ่ง Source ดำรงอยู่คือกลางใจ เรา